ได้ทำติด
จะย่างไก่กันนะครับข้าวเหนียวไก่ย่างจิ้ม
หวานหวานแล้ว
บาเดี๋ยวทำที่ย่างกูจะได้นึ่งข้าวเหนียวเลยทำนมจืดไปข้าวเหนียว
แจ่ว
นี่ต้องมาชิม
นี่นะครับโครงไก่หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะ จะได้นึ่งข้าวเหนียวเดี๋ยวได้กินแล้ว
แล้วที่เหลือก็ตัดทิ้งไปด้วยมันมีสองสามต้นต้นเดียวเพราะมันเหลืองทั้งต้นอ่ะมันจะตายไป
โอ้โหเอาแค่มาก่อนเถอะเดี๋ยวก็ไปตัดทีหลังอุ้ยไอ้นี่ก็
เอามันอยู่ติดกัน
มั่ว
ใช่
จะรีบนะเอามาก่อน
โอ้โหไม่เท่าไรแล้วไอ้แค่จุดเก่า
ก็บอกเออเห็นมันบอกให้มันตัดหลายวันมันตัดลงเลย
ก็มึงไปบ่อยๆ
เดี๋ยวไว้ทำอะไรเหลือง
แม่มาลี
ตายไปเอาอะไรนะ
เสียงแจ๋วๆเนี่ยแม่มาลีเนี่ย
ก็แหมมันไปอยู่ทุกวันอีมีดไปฟันโชะโชะ
มีอะไร
นี่ครับ ปลายๆนี่คือมะละกอนะครับก้านมะละกอ นี่เดี๋ยวพร้อมที่จะย่างแล้ว น่ากินมาก
เดี๋ยวเงียบไปนะ
นี่นะครับเราก็นึ่งข้าวเหนียวจะสุกแล้วให้ดู
ตั้งน้ำอยู่
อีกสักอีแวบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตำส้มตำแล้วก็ย่างไก่แล้ว นี่ข้าวใหม่ครับ
ข้าวปีนี้
สีมันเป็น
ไม่เขาแม่เขา
โอ้โหโกมอย่างกับลูกนิมิต
ก็สีมัน
นี่ครับ
ป้ากลับไปแล้วเหรอ
ดูดิว่าได้กี่คู่
แค่ห้าคู่ไง
นี่ครับ
อ๋อก็แปลว่า10
ไอ้ห้าจะแปลว่า10ได้ไง ห้าก็คือสังกะสีเกิน
ดูดิ
ไหนไปเก็บไว้
กำลังจะย่างกันแล้วนะครับ
ใครที่มีรองเท้านั่นน่ะ เข้าไปนี่
เท้าจะใส่เดี๋ยวก็เลยยากแล้ว
เซตสุดท้ายแล้ว
อยากมองนี่ไงแถวมองเนี่ยนั่นมันโดน
นี่ที่สุกแล้ว
อันนี้ตัวหลัง
ปูปลาร้า
รู้เปล่า
ตำถั่ว
จะโดนไหมมะยมอ่ะ
นี่ดื้อจะโดนไม้มะยม
เดินวนเลยละ
พี่ตุ้มก็เลือกกินที่มันแหลกๆแล้วกัน
มันขายไม้ละ15 บาท
โอ้ยเอาได้อยู่ฮะ
ประมาณครึ่งตัว
มันจะลืมจะไปไหน
นี่มานั่งนี่เล่นเกมข้างโซ่เอาไปดูอ่างงั้นไปดูดิมีนี่ไปถามดิมีใครหัวตกหัวใจบ้างไหม ไปดูดิอุ้ยเขาส่งหัวใจมาเต็มเลยนะเห็นไหม
มีกดไลค์ด้วย
ทำอะไรกินน้ำตาล
หัวใจเอาเข้าไปดูใกล้ๆดิ
มือสกปรกก่อนอ่ะไปกินน้ำตาลอ่ะ
เข้าไปดูใกล้ๆนี่เรียน มีไก่ย่างด้วยนี่เรียนเดี๋ยวค่อยหันไปเดี๋ยวค่อยหันทีเดียวรอส้มตำก่อนแล้วกัน
แตกออกละ สวยขวัญขวัญโอ้ยหลุดเลย ขาดเหรอหรือไม่หลุดหรือหลวม โอ้ยไม้มันเล็กนี่หว่าอ่อนยุบยับยุบยับไม่นี่
เสียใหม่
มันเสียบได้มันอ่อน
โอ้ยนิดนึงนะเพิ่ง
เอาที่คีบ
ที่วันนั้นไม่ได้เอามาเหรอ
ยับ
เออว่ะเอาเหล็กหนีบขึ้นมาดิเหล็กหนีบข้างๆ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เอา
แล้วก็เอาพระเอกของงานก่อน
ไม้นี่ก็อร่อยแล้วเล็กกีบทั้งทางกีบทั้งไอ้นี่พร้อม
ดาวเหล็กที่คีบมันเนี่ย
มานี่นะตอนนี้ละอ่ะ
เมื่อกี้
นู่นช้อนไงเอาช้อนมาดันเลย
ปลาร้าซื้อมาเมื่อเช้าครับ
น้ำลง
หนัก
ร้อนเลย
ใครเอาต่อนไหมใครฉีกต่อนเป็นไหม
โอ้ยร้อน
ตอน
ร้อนเลย
ลากออกมา
นู่นน่ะปลายมีดน่ะตุ้มน่ะ
ตอนก็คือ
นู่นน่ะมีปลายนู่นน่ะ
ตัวปลาร้าไง
เดี๋ยวค่อย
รู้จักบ่ ฮะบ่รู้จัก
ยกขึ้นนี้ผมไป
กินน้ำตาลเปล่าๆเลยนะ
อ่ะเออ
ยก
เออ
กระดูกเนี่ย กระดูกเอาออก
ไม้มันอ่อนด้วยนั้นน่ะ
คือเปรี้ยว
บ่เปรี้ยวดอก
เปรี้ยวนิดนึง แต่ใส่กะปิหน่อยแล้วก็โอเคละ
มันโลเหรอ
ไม้อ่อน
ไก่มังกร
ใส่กะปินิดใช้ได้พอดี
ไก่มังกรแบบเนี้ย
กาบละกองนั่นแหละ
เวลานั้นมันนิ่มมันก็นี่ไง มันก็จะ
แบตหมดอีกแล้ว
ไม่
อะไรแบตหมด
ทำไม่
ไวจัง
อีกข้างแล้วเนี่ยไม่หักแล้วน่ะ
ก็เล่นนานไง
ตะกร้า
เกมอ่ะ
70 กว่าโลอยู่นะ
เรียบร้อย
ไม่ได้นั่งเต็มสูลองเฉย
คลุกนิดหน่อย
เหลือ5%เราแบบอะ
เริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย
โอ้ยหมาไม่กินแคลเซียมเลย
ช้าหรอก เดี๋ยวคุณจะไก่นะ
แกมาแกทำงั้นเลยนะแล้วตับไปเขาต้มมาตับล้วนๆเลยใส่มาเลยถุงละมือละมือ
ร้อน
เดี๋ยวไปเลย
ยังร้อนอยู่
ยังร้อนนะ
เอามา
เดี๋ยวข้าวเหนียวจะแข็งเอาเพราะตากลมละ
สีสัน
กินปลาร้าคงไม่ได้เอาเล็กกินปลาร้าเปล่า
ก่อนกินมา
ข้าวเหนียวไก่
กินข้าวเหนียว
ไม่กินก็กินข้าวเหนียวก็ไก่แล้วกัน
30 กว่าปีก่อนกิน
ช้าไม่เขิน
อะไรนะ
ไหนขอชิมนิดดีว่าขอกินชิมไก่หน่อยดิ
อ้าวไก่
สักอันนึงเล็กนิดนึงดิ
อ่ะ
ไม่กินมากอะมันเป็นมันเยอะนะ
ไปอ่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรนะ
พูดไม่ชัดอะเราจะรู้ได้ไงอะ
จะเอาหนัง
เนี่ย
มันมีกระดูก
พอละ
เหรอ
หมดทุกอัน
จะเอาหนังเหรอ
เอาอันที่ไม่มีกระดูก
ไม่มี ไม่ได้เอาออกมาหมาลูกนี่แหละแทะไปเถอะ
โอ้ยมันก็มีเนื้อตั้งเยอะเองอะกินดิ
ตูดเนี่ยนี่นะลอยนะตูดอ่ะ
ตอนเนี้ยนะไก่ทอดนะซื้อมาทอดให้
เนี่ย
นะ
มันก็เนื้อหวานนี่พอสุกเนี่ยเนื้อหวานเนี่ย
เนื้อจริงๆมันขยากจะซื้อมาแล้วมาทอดซี่โครงมาทอด
ร้อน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 เนี่ย
คงอร่อยกว่า
แล้วก็เอาตรงคอเอาตรงนี้นะเอาตรงหน้าอกตรงอะไรตรงช่วงนั้นน่ะทอดแล้วคนนั้นให้ลูกน้องเขากินอย่าง
อ่ะต้องฟันให้เราลองชิมอ่ะ อ่ะ
แหมลมเข้าหัว
นั้น
เนื้อทั้งนั้นเลยนิสลีน่ะ
เลย
เดี๋ยวก่อน
พอกินเนื้อเปล่าๆไอ้พวกนั้นมันกินไม่อร่อย
แป๊บนึง
ตาจะหลับแล้ว
สู้โครงไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวให้
ฟันกระบอกเลย
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ตาลอย
แต่นิดหน่อยเดียว
เดี๋ยวเสร็จก็ดับไปเลย
ถ้ามันไม่มีไก่แล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอกมันมีไก่อยู่
เดี๋ยวสุกแล้ว
อ่ะ